สวัสดีครับผมนายพีรศักดิ์ วรรณศรีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายส่วนประกอบต่างๆของมัลติมิเตอร์นะครับ ยี่ห้อ Sanwa นะครับ รุ่น YX สามหกหนึ่ง ที อาร์ นะครับ โดยเริ่มจากส่วนแรกนะครับ จะเป็นส่วนของอันนี้นะครับ สเกลเข็มนะครับ แสดงค่าต่างๆนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ จะเป็นอันนี้นะครับ การตั้งค่าย่านวัดนะครับ โดยเราจะเริ่มจากส่วนแรกนะครับ ส่วนแรกนะครับจะเป็นการวัดความต้านทานนะครับ โดยที่เราจะปรับค่าเริ่มตั้งแต่คูณหนึ่งจนถึงคูณ สิบเค นะครับ เข็มก็จะแสดงด้านบนสุดเลยนะครับ ต่อไปนะครับตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนะครับจะเป็นย่านวัดไฟฟ้ากระแสตรง และย่านวัดไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ จะเป็น ดี ซี โวลต์กับ เอ ซี โวลต์นะครับ จะแสดงอยู่ที่เข็มที่สองนี้นะครับ เราก็สามารถปรับค่าตั้งค่าได้ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนส่วนที่สามนะจะเป็นของส่วนของ U N U L L นะครับ แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่ที่ศูนย์อยู่กึ่งกลางนะครับ คือถ้าเราตั้งย่านวัด เอ็น ยู แอล แอล นะครับ ให้เรามาตั้งตรงนี้นะครับ และเมื่อเราตั้งตรงนี้นะครับ เข็มนะครับ ให้ชี้ตรงกับเลขศูนย์แล้วก็เริ่มวัดได้เลยครับ ต่อไปนะครับ ส่วนที่สี่นะครับ ส่วนที่สี่นะจะเป็นย่านวัดไฟฟ้ากระแสสลับสูงสุดที่ สองจุดห้า โวลต์นะครับ ก็คือจะเป็นย่านวัดของตัวนี้นะครับ เราสามารถมาตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นย่านวัดอัตราขยายกระแสของทรานซิสเตอร์นะครับ จะแสดงผลอยู่ที่นะครับ เอช เอฟ อี นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนส่วนที่หกนะครับ จะเป็นย่านวัดเดซิเบลนะครับ คือการย่านวัดความดังของเสียงนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนที่เจ็ดนะครับ จะเป็นส่วนของย่านวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เลเวลนะครับ เมื่อตั้งกระแสวัดที่โอห์มนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ต่อไปครับส่วนที่แปดนะครับ เมื่อตั้ง ย่านวัดกระ ส่วนที่แปดนะครับจะเป็น ย่านวัดกระแสตรง แอล ไอ นะครับ เมื่อตั้งย่านวัดกระแสที่โอห์มนะครับ จะเป็นส่วนของตัวนี้นะครับ ต่อไปส่วนที่เก้านะครับ จะเป็นย่านวัดแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า นะครับ สามารถมาตั้งหน้า หน้าได้ตรงนี้นะครับ ตั้งย่านวัดไว้ที่แบตเตอรี่นะครับ หนึ่งจุดห้า ครับ ต่อไปนะครับจะเป็น ส่วนนะครับ กระจกสะท้อนนะครับ ส่วนสุดท้ายน่าจะเป็น แอล อี ดี แสดงผลของสถานะนะครับ จะอยู่ตรงมุมนี้นะครับ